ตอนะครับสิเวทประสมังคาลุสตางมนาจับารานังปฏิทานังยากซือมานาปุชายผู้หญิมียานังอิจามังคลยุมันมังปฏิโลปะสิสาวสุจับบุพีกระตมุจจตตอันสัมมสาปฏิเดชาอีจมังคลยุมันมังตาวุัจันจัิมปัญจามินังก็ะสุขิดิโตสบายสิตาจัาวาจัยจมังคามุมันจะมังตาปิดดวัานังพุทธพุทธาลัสสังฆวันกุลาาชกามันตายจังมังคายุมัจะมังกานันจักรมาจัยยาจัจจักานยังจั Kalau tiviati bapak masak panas jasanya mau apa matu jata misui damang kaya mudamang kalau bojani wato jang santuti cekatan yuta kali na tama sewa nang yedamang kaya mudamang kan jejak sowat jak sata sama kali na tama sakat sahi damang kaya mudamang tabo japa majai jai yang jai asak jana asanang ni panasak jia kaya mudamang พุทธสาโลการรมีจิตังยศสารกปติอาสาคังวิราชังเขมรีธรรมขมุตตะมังเอตาสิสานิกตวานะสัมพัทธะปะมะปะลาสิตาสัมปัตตะสุติงคังสันติจันติสังมังคะลมุตตะมันติสิบสองบทสวดรัตนาปริตยังจิจิวิธังอิตาวาอุลังวาสัเคสุวายังเลตนาปังปริตังปริจังน้าโนสัมังนาติตา้งทั้งคาตินะอิตามีภูติเลตนังปริจังอิเตนะสัจเจนะสมบติวัตุ แตอย่างวินาคังมาตังปณิตังยัดต่สกายสกาสกายมีสมัยนีนัเอนัเอนั้นทมินาสมันติจิตจิตทั้งสังเกตทามิท่านตั้งิตังยินนัสังเกตนะส่วนที่กนถูยังบูตากิโตปัจจุันนยิ่สุขิมสมารถมานันตั้ิการอามาวัสมารถนัเอนัสมุนายนชาติจิตทั้งเป็มิท่านตั้งิตังยินนัสังเกตนะส่วนที่กนถูกยิุกละอันตัสัตตังปัจจุบันยัดนาฬิกานีขานิคดี Te laki na yak sukata sasawak ka i te sotena ni mapalani i tampa isang ke lata ng bade dang i te na sotena suwendi untuk i te supayutamana sadan ena nikami nol kota ma sa samani te bade patama tangli sana lata mutani puting musa mana i tampa isang ke lata ng bade dang i te na untuk ki- kinang bulanang nawang nati samawang wilata ki- a ingat dek le mawesamin te kina bisa widui sota ipan ปันติีไรยตายังปันดโพูิงสังตานังปันดีังงิืนะเรีนะส่วณิก็ตอสิทธามบ่สวนธรรมบสางสวอันตาอาิสิตังโยยะจายังอิตาลาปะชาอันตาตาอันตาตันตาสาวปสานิจังสัญญาตาจาริโนเหวะเทวนะขันธปน่มอลสับปุมุนาสิตังอาวิสิตังไรยาตาลุปัสสันตุโนสิบสบ่วเกสาปุตะสุาิตามิตัง เนะปรวัตตาสัหสาาาัมสุมดนอิาตุ้มมีิมหนุสมาินกไป่ล้มาปลายยาีลยยากิลยยะม่แตากาสัมปะทานนตานีนะมตาข่อยตุมนัยานนะม่าลับบาลวิตะคกนะมาที่ตินิ้เจยะะกตยาไม่ปปูตายะมสัมน้องนุยยัมทาตุมมีอันตานาวะชนะตาิเมะมะกอะกุานา อิ่มตธรสมวิชัยิมีมวิญญาณอิาิ่มามสมัติสมาในอิาย่ายสุขัยจังวัตันติยาตตุมิปัสสังอยตถิตตุมิอัตนาวะสยญญยตอิมตมพุละยิมตรอานาวิชัยยิ่มตธสวิญญาปอสจตาอิมมมสัติสมาในอิายสุขัยจังวัตันติอตตุมิอุปัสังวิหะเลยยทัตติ ติ่งหน้าบวชสวดอุปนิยัตสูตรอุปนิยติชีวิตธรมายุงสรุปานิตาสานะสันติตนะเอตังไปอยังปัจานิร์ต่ก็มันนูบุญญาณนีกายกายลาธาสุขาวานิอุปนิยติชีวิตธรรมายังสรุปานิตาสานะสันติตนาเอตังไปอยังปัจานิร์ต่ก็มันนูโดยคำมิสางภาังอิสันติเบโกยัดยุทธากายนะสังยามัวาจายะอุตากิตาสัตว์ตั้งทัศน์ปิตาสัตว์ทุกกายุติยังเชืวะมันหนูปากาลุติบุญญาทั้งหมดวิรากติตามจาริง သောမောဇေနောသောခာမဝဟာတိເມຣຊາລິສັງໂຄຕະເມໂຊຈິເນຍະຕຸຣັດດິນຂາສັງບິນະມາຈາດີສະເຫວສັງຂະລານິເຍຍະຕະມັຍະມະສາຕິຄາຕານິປິນດານິໂຕຄະເສສາມາໂຄວິສຸທິຍາສະເຫວສັງຂະລາໂຕຄາເຍຍະຕະມັຍະມະສາຕິຫາດາລິປິນດານິໂຕຄະເສສາມາໂຄວິສຸທິຍາສະເຫວສະມານະດາເຍຍະຕະມັຍະະສາຕິຍານິບິນດານິໂຄເສສາມາໂຄວິສຸທິຍາ เสบกบอกสวดอาปันนาข้าสาดกอาพันนาขาถานาเมฆเล่ตัวทียังหาวุตังกทิขาเหตุทัญญยายะเมตาวิตังกตังคันยายาพันนาคังบาหุงเวสานังยันติปะปานิวานานิจัอาลามาลุขะเกตดทายานิมันุสัมปยาตสิตาเนตังคุสานังสรานังเขมังเนตังสานังมุตตมังเนตังสานังมะกามะสัปาสัปาะตุขะมะมุจฉติโยุกจับพุทธจตมัจฉางคังจ่าสรานังคตุจตัลิยายาสัจจานิสัมปะปัญญยา ปัสสาวติงาัตุกขังตุกขสมุปปัทังตุกข์สัจจติงกำมังอายันจ่าคังทิ่คังตุกคูปัสสาคามินังเอตังสันนังเขมังไอตังสันนัมุตะมังไอตังสันะังมากรระสับปะตุขะมุจารี